สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง New Anuthida นะครับ อันนี้ผมโมจิ เดี๋ยวผมจะมานำเสนอเงาะอันจิ๋วนะครับทุกคน นี่เงาะอันจิ๋ว นี่ครับทุกคนเห็นไหมเอ่ย <laughs> เลียนแบบเสียงโมจิได้ไงวะเนี่ย เนี่ยทุกคน เงาะมันจิ๋วมากๆ เดี๋ยวหนูจะหยิบขนาดเดิมมาให้ดู ขนาดเดิมมันจะประมาณนี้ แล้วมันแตกต่างกันตรงไหน เดี๋ยวจะลองหั่นดู แม่หนูบอกว่ามันกินได้นะ มันกินได้จริงไหมแม่
มันไม่มีเม็ดหรอกลูกข้างใน มันไม่มีเนื้อข้างใน มันก็เป็นแค่ลูกแฝงขึ้นมาเฉยๆ
ลูกแฝง กล้องให้หน่อยได้ไหม เห็นไหม เดี๋ยวจะลองหั่น ใช้มีดอันตรายอีกแล้ว แม่นะทุกคน คือการตั้งกล้องมันยุ่งยากมาก มันตั้งแบบนี้ก็แล้วกัน น่ากลัว หั่นไม่เข้าเลย ยาย สับไม่เข้าเลยค่ะทุกคน ติดมีดเลย โอ๊ย แกะยากจัง โอ๊ย โอ๊ย แกะไม่ออกอะ หั่นต่อ อุ้ย เมื่อกี้มีดเกือบโดนมือ หนึ่ง สอง นั่น เอาไปซะ เจ้าแมลง ออกได้ยังเนี่ย อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่นะคะทุกคน เนื้อด้านใน อย่างที่แม่หนูบอกจริงๆ ด้วย มันไม่มีเนื้อ โอเคนะคะทุกคน งั้น เดี๋ยวโมจิจะเป็นคนมาปิดคลิปนี้เองนะ โอเคทุกคนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามในช่อง New Anuthida ด้วยนะครับ สวัสดีครับ